เบิ่งพี่น้องเนื้อกองบ้านบ่าวแดก กองละสองครับสองสองกองละสองครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนื้อกองบ้านบ่าวแดก กองละสองครับสองสองกองละสองครับพี่น้อง
กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีคือเก่าสมองสบอนสุเกียสมุมเนาะมาพบมาพอกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมาละพี่น้องเด้อมื้อนี้เช้านี้เฮาบ่าวแดกได้แนวกินมาให้พี่น้องกะบ่ว่ามื้อนี้ของแท้ได้เพียงเด้อ ไปซื้อเนี่ยเนื้อพูดพี่น้องเด้อเนื้อกองมื้อนี้ห้าร้อยพี่น้องมื้อนี้ จัดมาเต็ม ระบบเลย มีแต่เนื้ออ้อยต้อยพี่น้องเครื่องในเพิ่นก็ได้นิดได้หน่อยแล้วเนาะเพิ่นเนาะมาพี่น้องมามาลุยกันเฮามื้อนี้ ว่าพอกินบ่พี่น้องเฮ็ดแก้วมาแต่ในบ้านอะไรได้พี่น้องเด้อแต่ว่า บ่ได้ใส่แต่ดีครับมาเอามาใส่แต่ขี้เพียมาแล้วเนาะ ดีใส่มาแต่ในบ้านเลยพี่น้องเอามาใส่กันเห็นเห็นไปโลด อยู่นี่ล่ะของดีๆเอาโอ้เฮีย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 โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ มาพี่น้องมา พุ่นของแท้โอ้อวยต้วยเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้แขนอวยต้วยเลยบัดนี้ อืม เบิ่งพี่น้องบัดนี้ ของแท้มันต้องแขน เทลีสิเดี๋ยวนะเพิ่งเนาะบ่มีน้ำมีแต่นี่ละล้วนๆ แก้วเบาเด็บไหม อยากแล้วพี่น้องเอาก่อนอื่นก่อนใดก็ขอแก่ข้าวก่อนพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาคำแก่ข้าวจากเบรกก่อนพี่น้องเพราะกินข้าวแซ่บเศร้าๆนี่เนาะ เอาไม่เพิ่นเห็นน้ำปลดของแท้ของดี บ่หลายดอกพี่น้องเพราะกินข้าวแซ่บ แต่ว่าตอนไปเห็นน้ำเพิ่นกันพ่อได้ซิมเพิ่นอยู่สองสามเบรกอยู่พี่น้อง ว้าว โอ้ คือเก่าละพี่น้องเด้อสารคามน้ำบ่ต้องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บท้องมาพี่น้องมา เอาได้ก่อนห้องตับเนาะ เขาอยากใส่ตับกันพี่น้องโอ้ได้ยังนิดน้อยได้พี่น้องเด้อ ตับเจอขี้เพี้ยแล้วตัวนี้ อืม บ่าวแดกช่องนี้คือกินน้ำเห็ดไปน้ำจุไปน้ำได้พี่น้องเด้อ เห็นปะ กินย่างละน้อยพี่น้องช่องนี้ กินโชว์ครับอืม ผากิริ้วมื่อนี้ที่กินทุกอย่างแล้วอยู่นี่พี่น้อง อืม กี่เพี้ยไหลลงมาได้นี่พี่น้องเดี๋ยวได้ แก้ไหม ที่เผาเบาแดงอยู่ข้างล่างพี่ได้เพียงเด้อเห็นบ่ พี่ละเอ้า ข้างๆกันไปรถ สิกินสุย่างให้เบิ้งเลยพี่น้องมื้อนี้อันเนื้อแม่เนื้อแม่เนื้อสันมาพี่น้องโอ้ยเนื้องามคักซะ เนื้อตัวนี้แม่ อืม ผักบ่เน้นพี่น้องเน้นเนื้อ สิกินตัวอย่างคือเก่าให้เบิ่งล่ะอันนี้มันหยังเนาะพี่น้องเนาะ คือเป็นแต่เหนียวแท้ เอ้าเหนียวก็ต้องกินให้เพิ่นเบิ่ง อืม อือหือ เหนียว ใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ก่อนพี่น้อง ไว้ก่อนมันจะเหียพี่น้องเดี๋ยวมันเหีย อืม ใส่ได้หน่อยพี่น้องได้ตอนเดียวนี่แหละได้ตุกได้ต้องเดียว อืม เนื้อขาลายบัดนี้พี่น้องเด้อ สิกินสุย่างให้เบิ่งเลยมื้อนี้พี่น้องได้สุย่างมาสุย่างกินสุย่าง ช่องนี้ช่องกินแซ่บกินนัวได้พี่น้องเด้อ มันเน้นกินแซ่บ บ่ได้มันเน้นกินเบิด กินเบิดนี่ก็บ่แม่นคนเนี่ยพี่น้อง บอบเลยครับพี่น้อง <laughs> อืม โอ้ เนี่ยขาไล่กับหนุ่มอยู่ตัวพี่น้องให้กันกินสดๆอะไรอีก มีบ่บักพร้าวโห มันอย่างมันไหนพี่น้องเนี่ย เนี่ยติดมันบ่เอา กินคือเก่า กินมันพี่น้องบัดนี้เฮา อืม ยำบ่แหลกเลยพี่น้องลึดเลย โอ้ อันนี้เอาแล้วอันนี้เอาแล้ว เอ๊ะมันมีอย่างไงพี่น้องเลย มันมีแต่เนื้อเอาต่อยเนาะ เครื่องในไหม ให้ค้นหากันได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากัน อย่าว่ากันอย่าว่ากันพี่น้องค้นหาแนวแซ่บๆไม่สู้พี่น้องเบิ้งมาสู้พี่น้องกิน เอาเนื้อนี่ละตอนนี้พี่น้องเลยงามคักพี่น้องเบิ้งไง เนื้อแม่ เอ้ย ผ่อนซ่อนเนื้อ กันนะ อืม มาพี่น้องเขาจะค้ำก่อน อืม คักขนาด อืม อย่างเงี้ยพี่น้อง อันนี้ที่มันเบาแดกใส่เมื่อกี้พี่น้องก็สิแสบ เบาแดกอะไรที่เนื้อมักเนื้อที่มันเลยพี่น้องเลย จะเป็นอย่าง ยิ่งได้เนื้อเสือห้องไห้มาแห้งคักพี่น้องเด้อบ่ได้พี่น้อง ได้อย่างละตอนสองตอนจังเพิ่นกะจุค่าเขียงนั่นพี่น้องเด้อมันก็บ่ได้หลาย อืม มองได้ของมันเนี่ย ส่วนในของโลกนี่มันกันนะ ข้างในล่ะนี่ อืม อืม อ่ะพ่อหยำอยู่ตัวพี่น้อง นึกว่าสีเหนียว อืม อืมพี่น้อง บ่ได้เนื้อเสือพี่น้องมื้อนี้ใส่ก็บ่ได้หลาย อืม แต่ว่าบ่าวแดกเมื่อมักเนื้อติดมัน มักเนื้อเสือนะพี่น้องมันเหนียวเหนียว มันมัน อืม ได้อย่างละน้อยละนิดละน้อยก็กินไป อีสานบ้านเฮา แบ่งกันกิน เอ๊ะเที่ยวนี้ได้เครื่องในหน่อยพี่น้องเที่ยวนี้แม่ ส่วนมากก็สิมีแต่เครื่องเนื้อจ้ะพี่น้อง โอ้ มันจะเนื้อแต่ว่าได้เนื้องามพี่น้องได้เรื่องเนื้องาม รสนี่ อืมเอาอีกน้อยก็ได้พี่น้องอันนี้ก็ได้หยาบได้นี่ รู้ตัวว่าหยาบก็อยากกิน ซอยจุต้องกินกับข้าวเด้อพี่น้องกินแต่กับจุอย่างเดียวมันจะกินกับข้าวมันอิ่ม หันเป็นเนื้อต้องกินกับก้อยอันเป็นจุต้องกินเลนกินนี่สิล่ะครับกิน ให้พี่น้องเบิ่งสิล่ะ เอ๊ะผมเห็นเนื้อยังอยู่ใส่นอ แวบๆมันกินเดี๋ยวเราค้นหากันได้พี่น้องเด้อ บางคนเขาก็ว่าจะค้นหาหยังเบาเดี๋ยวมันจะเนื้อด้วยเพิ่นค้นหาเนื้อแซ่บๆมาให้สู้พี่น้องเบิ่งล่ะเอา เนื้อคาร่าก็กินซีบแซ่บพี่น้องเสียเลย อืม เนี่ยคาร่ากินข้ามแหลกๆก็ซีแซ่บเสียเลย ข้าบ้านไปลวกยังแซ่บคักได้พี่น้องเด้อขาไล่เนี่ยลวกสะดุ้ง แซ่บ อืม อืม เนื้อมันจะตอนงามๆพี่น้องเนี่ยเนื้อไหม เนี่ย สะอ่อนเนื้อสิเนาะ สะอ่อนเนื้อพี่น้อง เนื้องามคักงามเนี่ย พูดนะ อืม คอมเมนต์มาบอกบ่าวแดกไหมเบิ่งเด้อ เนื้อกล่องละห้าร้อยพอกินบ่นี่พี่น้องพอกินบ่เนื้อไหม กระดูกกระเดี่ยวบ่าวแดกบ่ขึ้นมาพี่น้องนะขั้นเอาขึ้นมาเนี่ยมันจะเต็มเวทีเนาะบ่เอาขึ้นมาพี่น้องหลาย เลยคักมื้อนี่ เนื้องามครับมื้อนี้เนื้อแม่ เอาเนาะพี่น้องเนาะบ่เบิดเช่นเคยได้พี่น้องได้ซื้อมาหลายพี่น้องได้กล่องพูดกล่องหนึงบ่เบิดบ่เบิดนี่บ่าวแดกก็สิไปเฮ็ดสมครับเฮ็ดสมตอนถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งนะครับว่าสมตอนผมสิกินได้บ่ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้เนาะเพิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นมาส่งของร้านบ่าวแดกเป็นร้านค้าเพิ่นมาส่งของเพิ่นบ่าวแดกก็เลยได้ต้องหยุดสต็อปก่อนพี่น้องเอ้า เอาละอิ่มพอดีแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้เนาะเพิ่งเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนสิไปเฮ็ดสมตอนให้พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ โอ้ หลายพี่น้องแต่เนื้องามๆซะเฮ็ดสมตอน